สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม ก็จากโคมไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์ตัวนี้ สองร้อย วัตต์นะครับ ที่ผมซื้อมาตอนแรกจะไปติดเชิงชายหน้าบ้านนะครับ แต่ว่าประเมินดูแล้วมันหนักไปหน่อยก็เลยยังไม่ได้ติดเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นของ modi นะครับ จาก XMLSolar โอเค ตัวโคมไฟสปอตไลท์ก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในนี้ก็จะเป็นชิปแบบ เอส เอ็ม ดี แอล อี ดี นะครับ ห้าเจ็ดสามศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชิป แอล อี ดี นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะให้ความสว่างที่ สองพัน ลูเมน โอเค ตัวเครื่องก็จะเป็นพลาสติกสีดำแล้วก็ตรงนี้เป็นขาโลหะนะครับ แล้วก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์แบบโพลีคริสตัลไลน์นะครับ ยี่สิบ วัตต์ ห้า โวลต์ สี่ แอมป์ สายที่ให้มาก็น่าจะยาวประมาณ สอง เมตร แล้วก็จะมีรีโมทแบบนี้ แล้วตรงข้างหลังนี้เขาเขียนว่าเขาใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต ยี่สิบ แอมป์นะครับผม โคมไฟสปอตไลท์อันนี้เขารับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ แต่ว่าผมจะไม่สนประกันละ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าโคมไฟสปอตไลท์ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม แล้วมันทำงานยังไงโอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดูจากข้างหลังก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์แบบกันน้ำนะครับ แล้วตรงนี้จะเห็นว่าเขาทำเป็นรูสายออกแบบกันน้ำนะครับผมสำหรับการแกะก็จะเป็นเฉพาะรุ่นนะครับ รุ่นอื่นเนี่ยเขาอาจจะเป็นการติดกาวไปกับกระจกเลยเหมือนกับคล้ายๆโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งอันนั้นมันก็จะแกะยากหน่อย มันอาจจะต้องใช้ความร้อนละลายกาวนะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้เป็นแบบสกรูเนี่ยน่าจะแกะง่ายอยู่ ปกติผมก็จะรอปีหลังๆนะครับ เพราะว่าตอนเราแกะเนี่ยมันก็อาจจะมีความเสี่ยงว่าเราอาจจะประกอบกับไม่ดีนะครับผมทำให้น้ำเข้าได้ แล้วก็จะมีผลกับประกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ กระจกหนาๆเลยนะครับผม ข้างในนี้ก็จะเป็นซีลยางซิลิโคนนะครับ แล้วตรงนี้เราก็จะเห็นไฟ แอล อี ดี กับหลุมกระจายแสงนะครับ แล้วตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมไปแสดงไฟคงเหลือในแบตเตอรี่ โอเค ตอนนี้เรามาแกะดูข้างในกัน ก็เบาๆนะครับ เวลาแกะของพวกนี้อย่าฝืนนะครับผม คราวนี้เราก็จะเห็นขั้วแล้วแสดงว่าสายไฟเส้นแดงกับเส้นดำนะครับ จะต่อมาจากแบตเตอรี่ สายไฟเส้นน้ำตาลกับเส้นสีฟ้านะครับ จะต่อมาจากแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็เส้นสีฟ้าสองเส้นคู่กันเนี่ยก็ต่อมาจากสวิตช์นะครับ ผมถอดเหล็กที่ใช้รัดออกไปแล้ว แต่ว่าตรงนี้เขาติดกาวเอาไว้นะครับผม ก็เลยแกะออกมาไม่ได้นะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่าใช้แบตเตอรี่แบบ สามสองหกห้าศูนย์ สามจุดสอง โวลต์ ห้า เอ เอช โอเค ตรงนี้เอามาต่อขนานกัน สี่ ก้อนนะครับ ก็จะได้ ยี่สิบ เอ เอช พอดี โอเค ถ้าเกิดว่าเรารู้สเปคว่ามันเป็น สามสองหกห้าศูนย์ สามจุดสอง โวลต์ ห้า เอ เอช นะครับ เดี๋ยวต่อไปแบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยเราก็ถอดมาเปลี่ยนได้ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะลองวัดประสิทธิภาพของมันให้ดูก่อนนะครับ ผมลองจิ้มขั้วแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ที่ สามจุดสองแปด โวลต์ โอเค แสดงว่าแบตจะอยู่แถวแถว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ จากตะกี้เรารู้แล้วว่าแบตเตอรี่ ยี่สิบ แอมป์ คราวนี้แผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยชาร์จได้เต็มที่สูงสุดอยู่ที่ สี่ แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าแผงโซลาร์เซลล์โดนแดดเต็มที่เลยนะครับ มันก็อาจจะใช้เวลาชาร์จ ห้า ชั่วโมงแบตถึงจะเต็มนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าตามมาตรฐานแล้วเราจะคำนวณว่าแผงโซลาร์เซลล์จะมีโอกาสโดนแดดประมาณ แปด ชั่วโมงต่อวันนะครับผม คำถามต่อไปก็คือแบตเตอรี่ ยี่สิบ แอมป์เนี่ยมันจะจ่ายไฟให้ไฟ แอล อี ดี เนี่ยสว่างตลอดคืนหรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดว่าเราให้ตลอดคืนเนี่ยจะต้องสว่าง สิบสอง ชั่วโมง ผมก็วัดแอมป์ดูนะครับ ดูว่าตอนที่ แอล อี ดี เนี่ยเปิดใช้นะครับ จะมีไฟที่วิ่งมาจากแบตเตอรี่เนี่ยกี่แอมป์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองปรับเป็นไฟต่ำสุดดูก่อนนะครับผม โอเค อันนี้ไฟต่ำสุดก็จะกินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหก แอมป์ ถ้าเกิดว่าเอาไปหารตรงๆเลยก็จะได้อยู่ที่ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ หรือว่าประมาณ สอง คืนกว่าๆ คราวนี้เราลองอีก step หนึ่งนะครับ หนึ่งจุดสองห้า แอมป์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะครับ ก็คือ หนึ่ง คืนกว่าๆ แล้วก็อีก step หนึ่ง โอเค ตรงนี้ก็จะอยู่ได้ สิบ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ แต่พูดถึงก็น่าจะถึงเช้าอยู่ครับผม แล้วก็อีก step หนึ่ง โอเค เป็น สองจุดสี่สอง แอมป์ นะครับ ก็จะอยู่ที่ แปด ชั่วโมงนิดหน่อยนะครับผม โอเค แล้วตรงนี้คือไฟสูงสุดนะครับ มันไม่ขึ้นไปกว่านี้แล้ว สามจุดศูนย์สี่ แอมป์ นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หก ชั่วโมงกว่าๆ คราวนี้ที่รีโมทมันมีโหมดไว้สำหรับวันที่ฝนตกนะครับ มันจะลดกำลังไฟเหลืออยู่แค่ ศูนย์จุดแปดสอง แอมป์ เท่านั้นเอง โอเค ถ้าเกิดว่าโหมดนี้เราก็จะเปิดไว้ได้ประมาณ สอง คืนนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากการทดสอบตะกี้เราจะเห็นว่าเราต้องเปิดไฟที่ระดับ สาม นะครับผม มันถึงจะอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ คืนนี้เราจะมาดูกันว่าเขาจะให้ความสว่างเพียงพอหรือเปล่านะครับ โดยที่เราจะใช้ Lux Meter ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งแล้วชาร์จไฟให้เต็ม เดี๋ยวจะดูว่าเขาจะอยู่ถึงเช้าแบบที่เราวัดเอาไว้หรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ประมาณ สองทุ่มนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมืดหมดแล้วนะครับผม แต่ตรงนี้ก็จะเป็นแสงจากโคมไฟโซลาร์เซลล์ของเรานะครับผม หลังจากที่เราทดสอบตอนกลางวันนะครับ เรารู้ว่าเราเปิดประมาณระดับสามเนี่ยมันจะอยู่ถึงเช้าแน่ๆนะครับผม อันนี้ก็ยังถือว่าสว่างเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะวัดค่าลักให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้ค่าลักอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับผม ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับตารางก็คืออย่างเช่นพวกบันไดฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค แต่ว่าเทียบกับไฟถนนเนี่ยถือว่าสว่างมากๆเลยนะครับ สรุปก็คือมันให้ความสว่างเป็นที่น่าพอใจเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเช้าอีกทีหนึ่งว่ามันจะคงความสว่างอย่างนี้ได้หรือเปล่านะโอเค มาทดสอบตอนเช้าก็ยังติดอยู่นะครับ ตอนนี้ประมาณตีห้าสามสิบสี่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองวัดค่าลักดูนะครับ ค่าลักที่ตำแหน่งเดียวกันยังได้ถึง สามสิบสอง นะครับผม ดับไปเรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้เท่าที่ดูผมยังเห็นแบตเตอรี่ยังอยู่ที่ขีดที่ สาม อยู่เลยนะครับผม ตรงนี้ก็คาดว่ามันอาจจะมีการปรับลดการใช้พลังงานนะครับผม เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าสว่างได้ขนาดนี้แล้วยังอยู่ถึงเช้านะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงฝนตกเยอะๆเนี่ยก็น่าจะใช้ได้ประมาณ สอง วัน โอเค ผมก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้รับประโยชน์แล้วก็ความรู้จากคลิปนี้นะครับสำหรับโคมไฟโซลาร์เซลล์รุ่น สองร้อย วัตต์ของ modi XMLSolar นะครับ ก็ถือว่าเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่สว่างมากๆ แล้วก็สว่างได้กว้าง แล้วก็แบตอึดด้วยนะครับผม โอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็ที่ปักหมุดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม และถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ